สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง Original ออนทัวร์ นะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยววัดเขาตะแบกนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูสะพานกระจก เขาเปิดใหม่ ยังไม่เคยมานะครับ อันนี้ใกล้ถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ตอนนี้รถเยอะอยู่นะครับ วันนี้คนน่าจะเยอะอยู่ว่าเป็นวันอาทิตย์ วันนี้รถพ่วงเยอะตอนนี้ อ่าเราถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ทางเข้าวัดจะอยู่ตรง ขึ้นเนินมาพอดีนะครับ ก่อนถึงปิ่นสาม
นี่ทางเดียวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว วัดนะครับในเขาตะแบกนะครับ
วัดเขาตะแบก นี่อันนี้ป้ายนะ
ตอนนี้เราถึงวัดเขาตะแบกแล้วนะครับ บรรยากาศคนเยอะลงทานนะครับ วันนี้ อ่านี่บรรยากาศนะครับ ลงทานด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชม บรรยากาศภายในวัดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป เอสะพานกระจกนะครับ เราไปชมบรรยากาศนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ วันนี้มีเพื่อนใจบุญมาทำโรงทานกันเต็มเลย
ไปไหว้พระกัน
เดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างบนนะครับ
ไหว้พระก่อนไหม
อืมไหว้พระก่อน
พระ
อ่าดูวิวนะครับ อันนี้ไว้สำหรับปลูกฝ้ายนะครับ ไป ขึ้นสะพาน อ่านี่ทางขึ้นนะครับ ทางเดินขึ้นไปโบสถ์ อันนี้เดินมาถึงยอดแล้ว แต่ต้องขึ้นบันไดไปอีก